การบวชเพื่อให้มีการนับพรรษา คือการนับอายุของพระเนี่ยก็จะนับ2อย่างหนึ่งก็คือนับอายุเกิด ตั้งแต่วันเกิดของเรา birthday นับมาแล้วได้กี่ปีก็ว่ากันไป อันนี้เราคุ้นเคยนะ แต่การนับอายุของพระเนี่ยเขานับตามอะไร นับตามพรรษา พรรษาแปลว่าฤดูฝน <laughs> ปีหนึ่งมีฤดูฝนกี่ครั้ง เอาภาคกลางนะ อย่าไปถามภาคใต้ ภาคใต้นี่มีหลายครั้ง <laughs> ฝนชุกมาก ฝนชุกน้อย ปกติก็คือมีครั้งเดียวนะ ประมาณแค่3เดือน ก็บวกลบนิดหน่อย ก็ช่วงเดือน8ถึงเดือน11เนี่ยนะ ก็เรียกว่าฤดูฝน ก็คือช่วงเข้าพรรษาปีหนึ่งมีฤดูฝนครั้งเดียวนะ ก็กินเวลาประมาณ3เดือน ดังนั้นเนี่ยเวลานับพรรษาของพระนะ ก็จะนับแค่ช่วงฤดูฝน ปีหนึ่งก็นับได้แค่ครั้งเดียว ทีนี้การจะนับพรรษาเนี่ยนั่นหมายความว่าพระต้องอยู่จำพรรษา ต้องอยู่จำพรรษา นั่นหมายความว่าก็ต้องบวชก่อนเข้าพรรษา หรืออนุโลมได้ว่าถ้าไม่ทันก่อนเข้าพรรษาก็นะมันจะมีเข้าพรรษาหน้ากับเข้าพรรษาหลังนะ ถ้าไม่ทันเข้าพรรษาหน้าคือแรม1ค่ำเดือน8ก็อนุโลม ว่าให้เข้าพรรษาหลังนะก็คือวันแรม1ค่ำเดือนอะไร ถัดไปอีกเดือนหนึ่งก็เป็นเดือน9 <laughs>